เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราธัญสุนทรสกุล อธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในสาธิตเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ทักษะทางกีฬา ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี อีกทั้งเป็นการส่งเสริมความมีระเบียบวินัย ปลูกฝังการเล่นกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ให้นักเรียนได้พัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยมีนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบสี่ คน มีการแบ่งเป็นกลุ่มสีได้แก่สีส้ม สีชมพู และสีเขียว กีฬาที่จัดขึ้นในการแข่งขันมีฟุตบอล แชร์บอล บาสเกตบอล เปตอง กรีฑา และกีฬาพื้นบ้าน นอกจากนี้ยังจัดให้มีการประกวดขบวนพาเหรด กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ โดยมีนักเรียน ครูผู้ปกครอง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งครับ